สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี คุณพ่อคุณแม่ที่เข้ามารับชมในตอนนี้นะคะ สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่น้ำทิพย์น้องทวีโชค family นะคะ อ่า ตอนนี้ก็ หลังจากไปร่วมแสดงความยินดีนะคะ กับพี่ใบเฟิร์นนะคะ กับบ้านใหม่นะคะ บ้านใหม่ของพี่ใบเฟิร์นเสร็จแล้วนะคะ น่าอยู่มากนะคะ บ้านใหญ่กว้างขวางมากนะคะ ก็พาทวีโชคกลับบ้านนะครับ ก็เมื่อคืนนะคะ เมื่อคืนฝนตกหนัก แล้วก็ตามทางที่เรากลับก็จะมีแบบ มีน้ำขังนะคะ มีตมนะคะ อ้วนก็เดินแบบ ลากขานะคะ ที่ลากขาไม่ใช่อะไรนะคะ จะเล่นนะคะ จะเล่นจะเล่น จะเล่นดินนะคะ เล่นดินเล่นน้ำ สนุกเลยค่ะ ตามภาษาเด็กน้อย ก็เดินลัดป่าลัดดงกินหญ้ากิน
อ๋อ
อาหารไปเรื่อยๆนะคะ
เสาไฟ
เล่นไม่ได้ลูกเสาไฟเสาไฟอันตรายอันตราย
เดี๋ยวจะปล่อย
ไปแล้วกลับบ้านเรา
เบิ่ง มือจะถูเอาอะไร นี่มันจะเท่าน้ำเล็บแมว
มาก็มาเชือกเดียวนะคะ กลับก็กลับเชือกเดียวนะคะ เก่งมากนะคะแม่แม่
ไปแล้วไปแล้วกลับบ้านเรา นี่ก็ไผ่เยอะมากนะคะดูค่ะอุ้ยไผ่ก็เขียวชอุ่มนะคะต้นหญ้าต้นไม้นะคะได้ได้น้ำจากน้ำฝนนะคะก็เลยอ่าสีเขียวชอุ่มนะคะร่มรื่นเย็นสบายดี
อ่ะพ่อพาแวะกินต้นไผ่แป๊บหนึ่ง ระวังงูเงี้ยวด้วยนะ ระวังต่อระวังผึ้งด้วย
พ่อแล้วโดนสองแม่เลย ตัดหญ้าอยู่ข้างบ้านนะโดนแตนลาก
แวะกินก่อนนะคะ แวะกินก่อนก่อนกลับบ้าน
ภูเขามีแต่นั้นนี่เนาะ ไม้ไผ่
นี่นะคะก็ตรงนี้จะไปทะลุนะคะข้างสระการบินไทยพอดีเลยนะคะแล้วถนนเส้นนี้นะคะไผ่จะอยู่รอบ ถนนเลยนะคะถ้าถนนไปยาวไปจนถึงสระการบินไทยอ้วนก็ได้กินไผ่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะเป็นไผ่เขาเรียกไผ่ป่าใช่ไหมพ่อไผ่ป่านะคะไผ่ป่า เออ นี่ก็เป็นเส้นทางใหม่นะคะที่เราเดินเหมือนกันเดินคนละเส้นกับเมื่อเช้าเมื่อเช้าก็เดินอีกเส้นหนึ่งเส้นถนนอีกเส้นหนึ่งนะคะอันนี้ก็เดินอีกเส้นหนึ่งจะได้ชินนะคะจะได้ชินจะได้ไม่กลัว พาแม่ๆนะคะมาเที่ยวป่าไผ่ เตะ จับลูกด้วยนะ เดี๋ยวมัวแต่ดึงไผ่
ลูกบอกเดี๋ยวกินเองพ่อ เดี๋ยวผมกินเอง ผมโตแล้ว กินเองได้ ไปเลย พี่พี่บัวบานก็ตามตูดเรามาแล้วนะคะ พี่บัวบานพี่ อ่าชื่นใจนะคะ พี่บุญชูน พี่นาโนนะคะ ก็เดินตามหลังเรามา
นะ
อยากแวะ อยากแวะ ตื่นเต้นนะคะ ตื่นตาตื่นใจกับไผ่ ไผ่เยอะมาก อ้วนบอกตื่นตาตื่นใจเนี่ยกินกอไหนก็ได้ กินกอไหนก็เลือกกินได้เลย ตื่นตาตื่นใจมากกับไผ่
เมื่อหันรถทางตกมัน
อยู่ไส สั่งผู้ใดรถถัง
ทางผู้โบก โบกย่างใจ
อ๋ออยู่นี่เต
โอ้ยังดี โบกฟ้าโบกโบก
นี้ก็ มาถึงสระการบินไทยแล้วนะครับ ตอนนี้สระการบินไทยเขาก็จัดสวนได้สวยงามมากเลยนะคะ เป็น สวนหย่อมสวนสาธารณะนะคะ ไว้วิ่งออกกำลังกาย ไว้ถ่ายรูปสวยๆก็ได้นะคะ สวยมากนะคะ สวยมาก วันนี้พา เด็กชายทวีโชคชมสวนด้วยนะครับ หลังจากที่ เดินทางกลับบ้านนะคะ มาจาก การร่วมแสดงความยินดีกับบ้านใหม่ของพี่ใบเฟิร์น
แน่แน่
ไปไปไปสายไฟสายไฟสายไฟลูก
สายไฟก็ยังไม่ว่านะต้นไม้เลย
อ้วนบอกผมแค่จับแค่สัมผัสเฉยๆ สวยมากนะคะ สวยมาก บ้านเราก็อยู่ตรงทางโค้งสระการบินไทยพอดีเลยนะคะ พอ ฝนตกเมื่อคืนนะคะ ก็จะเขียวชอุ่ม สวยมาก สวยมาก ก็จะมีทางให้ให้วิ่งให้ออกกำลังกายนะคะ